สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูสุพัชชานะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะพาเด็กๆไปรับชมรายการ MasterChef วัดไซซึ่งเป็นรายการแข่งทำอาหารที่สุดยอดที่สุดเลยค่ะเด็กๆ การแข่งขันของเราในวันนี้นะคะ จัดขึ้นที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งค่ะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าใครเป็นผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะคะ เป็นเชฟพิซซ่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะเด็กๆ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟพิชชาออน เชฟพัชรพงษ์และเชฟภัทรกรด้วยค่ะเด็กๆ การแข่งขันในวันนี้นะคะ เชฟทั้ง 3 คนนี้จะต้องแข่งขันกันทำพิซซ่าค่ะ ใครที่สามารถทำได้มากที่สุด จะเป็นมาสเตอร์เชฟของเราในวันนี้ค่ะเด็กๆ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้โห เด็กๆ ดูสิคะ เชฟแต่ละคนตั้งใจมากเลย ตีลังกาหันหลังกันเลยนะคะ หมดเวลาการแข่งขันแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเชฟแต่ละคนทำพิซซ่ากันได้คนละกี่ชิ้นค่ะเด็กๆ เชฟพิชชาออนนะคะทำพิซซ่าไปได้ทั้งหมด 235 ชิ้นค่ะ เชฟพัชรพงษ์ทำพิซซ่าได้ 325 ชิ้น และเชฟภัทรกรทำพิซซ่าได้ทั้งหมด 253 ชิ้นค่ะเด็กๆ อ้าว แล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าใครกันที่สามารถทำพิซซ่าได้มากที่สุด ถ้าเราอยากรู้นะคะ เราก็ต้องนำจำนวนทั้งหมดไปเรียงลำดับค่ะเด็กๆ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ มีวิธีการที่คล้ายคลึงกับการเปรียบเทียบจำนวนเลยค่ะเด็กๆ อย่างแรกนะคะ เราต้องดูตัวเลขหลักที่มีค่ามากที่สุดก่อน ซึ่งในที่นี้ก็คือหลักร้อยนะคะ ถ้าหลักร้อยเท่ากัน ให้นักเรียนดูตัวเลขหลักสิบค่ะ แต่ถ้านักเรียนดูตัวเลขหลักสิบแล้วยังเท่ากันอยู่ ก็ให้นักเรียนดูตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเลขหลักหน่วยนั่นเองค่ะ เมื่อเราพิจารณาจำนวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวเลขมาเรียงลำดับค่ะเด็กๆ คราวนี้เราก็จะทราบแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเป็นกรรมการตัดสินด้วยกันนะคะ ขั้นแรกค่ะเด็กๆ เราจะต้องพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยก่อนนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าใครมีตัวเลขในหลักร้อยมากที่สุด เก่งมากค่ะเด็กๆ คนที่มีตัวเลขในหลักร้อยมากที่สุดก็คือเชฟพัชรพงษ์ใช่ไหมคะ เพราะตัวเลขในหลักร้อยก็คือเลข3 3อยู่ในหลักร้อยมีค่า300ใช่ไหมคะ ส่วนเชฟที่เหลืออีก2คนเนี่ยตัวเลขในหลักร้อยคือเลข2ค่ะ ดังนั้นเชฟพัชรพงษ์จะต้องมาอยู่ในอันดับ1ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆ เชฟพิชชาออนกับเชฟภัทรกรเนี่ยมีตัวเลขในหลักร้อยเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเปรียบเทียบจำนวนในหลักร้อยไม่ได้ค่ะ เราจึงต้องมาดูจำนวนถัดไป ก็คือตัวเลขในหลักอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราจะต้องมาดูตัวเลขในหลักสิบใช่ไหมคะ เชฟพิชชาออนนะคะ ตัวเลขในหลักสิบคือเลข3ค่ะ3อยู่ในหลักสิบมีค่า30ใช่ไหมคะ ส่วนเชฟภัทรกรเนี่ยเลขในหลักสิบคือเลข5ค่ะเด็กๆ5อยู่ในหลักสิบมีค่า50ใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆดูสิคะว่าระหว่างเลข3กับเลข5เนี่ยใครที่มากกว่ากัน เก่งมากค่ะเด็กๆเลข5นะคะมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเชฟภัทรกรก็จะมาอยู่ได้ลำดับที่2ส่วนเชฟพิชชาออนก็จะมาเป็นลำดับที่3ค่ะเด็กๆ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ดูเพื่อนๆแข่งทำอาหารกันมาสักพักแล้ว ชักเริ่มหิวใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันที่ร้านอาหารดีกว่าค่ะ ภารกิจแรกนะคะ ก็คือเมนูเบอร์เกอร์ค่ะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ เด็กๆต้องดูให้ดีนะคะคำสั่งคือให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ เมื่อเราต้องเรียงลำดับจำนวน อย่างแรกที่เราต้องดูนะคะเด็กๆ ก็คือตัวเลขในหลักร้อยค่ะ เด็กๆดูสิคะ ตัวเลขในหลักร้อยของเบอร์เกอร์ทั้ง4เนี่ยแตกต่างกันทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเราดูตัวเลขในหลักร้อยแล้วเราก็สามารถนำมาเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้เลยใช่ไหมคะ เลขที่มากที่สุดนะคะ เลขแรกก็คือ789ค่ะเด็กๆ ตามมาด้วย367 245 และลำดับสุดท้ายก็คือ190ค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมนูเฟรนช์ฟรายนะคะ ภารกิจนี้ให้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากค่ะเด็กๆ เด็กๆพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ตัวเลขในหลักร้อยเนี่ยมีอยู่2ตัวค่ะ ก็คือเลข4กับเลข6ใช่ไหมคะ เลข4กับเลข6เนี่ยเลขใดที่น้อยกว่าคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ เลข4น้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูตัวเลขในหลัก10กันต่อค่ะเด็กๆ ระหว่างเลข5กับเลข6เลขใดที่มีค่าน้อยกว่าคะ เก่งมากค่ะ เลข5มีค่าน้อยกว่าเลข6ใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ456ตามมาด้วย464ค่ะเด็กๆ คราวนี้เวลาเด็กๆใส่จำนวนใดไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมขีดค่าทิ้งในโจทย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่สับสนค่ะ เหลือตัวเลขอยู่2ตัวนะคะ ก็คือ698กับ689ค่ะ เลขในหลักร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากันก็คือเลข6ใช่ไหมคะ เราจึงต้องมาพิจารณาตัวเลขในหลัก10ต่อค่ะ ก็คือเลข9กับเลข8ใช่ไหมคะ เลขใดที่มีค่าน้อยกว่าคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เลข8มีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนถัดไปก็คือ689และ698มีค่ามากที่สุดค่ะ มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปเลยนะคะ คือภารกิจแซนด์วิชนั่นเองค่ะเด็กๆ มีตัวเลขที่หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะคะ ได้แก่535 553 555 และ533ค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตดูสิคะ ตัวเลขในหลักร้อยเป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขในหลักร้อยเนี่ยเท่ากันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ก็คือเลข5ดังนั้นเราพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะพิจารณาตัวเลขในหลักร้อยไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจึงต้องไปพิจารณาตัวเลขในหลักสิบต่อเลยค่ะ ตัวเลขในหลักสิบนะคะเด็กๆ มีเลข5กับเลข3ใช่ไหมคะ จากโจทย์เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นเลข3กับเลข5เนี่ยเลขใดมีค่ามากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ เลข5มีค่ามากกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นเราต้องมาดูตัวเลขที่หลักสิบเป็นเลข5กันก่อนค่ะ จำนวนที่หลักสิบเป็นเลข5เนี่ยมีอยู่2จำนวนใช่ไหมคะ เราจึงต้องไปดูจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยค่ะเด็กๆ ระหว่างเลข5กับเลข3เนี่ยเลขใดมีค่ามากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลข 5 นะคะมากกว่าเลข 3 ดังนั้นเลขที่มีค่ามากที่สุดก็คือ 555 ตามด้วย 553 ค่ะ นำตัวเลขใดมาใส่แล้วเด็กๆอย่าลืมค่าทิ้งในโจทย์ด้วยนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาพิจารณาตัวเลขในหลักสิบที่เป็นเลข 3 กันค่ะเด็กๆ มีอยู่ 2 จำนวนใช่ไหมคะ เราจึงต้องมาพิจารณาหลักหน่วยต่อค่ะ ซึ่งก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือเลข 5 กับเลข 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเลข 5 มากกว่าจำนวนถัดมาก็คือ 535 และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 533 นั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนความเข้าใจกันอีกหนึ่งรอบกับกิจกรรม เติมได้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนช่วยกันเติมตัวเลขที่หายไปค่ะ โดยเด็กๆจะต้องดูโจทย์นะคะ ว่าเขากำหนดว่าเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ว้าว ซูชิน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่มีซูชิที่ว่างอยู่1จานค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตามหาได้ไหมคะ ว่าคือซูชิชิ้นไหน โจทย์กำหนดว่าให้เราเรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนบนซูชิแต่ละชิ้นกันเลยนะคะ 398 399 476 แสดงว่าจำนวนถัดมาเนี่ยจะต้องเป็นชิ้นไหนคะเด็กๆ ระหว่าง 428 กับ 482 ค่ะ ตัวเลขในหลักร้อยเนี่ยเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ก็คือเลข 4 ค่ะ ดังนั้นเราต้องมาดูหลักสิบต่อเลยค่ะ หลักสิบที่โจทย์กำหนดให้นะคะเด็กๆ ก็คือเลข 7 ใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดบอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมาก ดังนั้นตัวเลขในหลักสิบเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า 7 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะจำนวนที่หายไปนะคะ หลักสิบจะต้องมากกว่า 7 ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูสิคะ ระหว่างเลข 2 กับเลข 8 เนี่ย เลขใดมีค่ามากกว่า 7 คะ ใช่แล้วค่ะ เลข 8 มีค่ามากกว่า 7 นะคะ ดังนั้นซูชิที่หายไปก็คือ ซูชิหมายเลข 482 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อถัดไปเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ ในไอศครีมนะคะมี 549 547 และไอศครีมโคนสุดท้ายก็คือ 542 ใช่ไหมคะ เด็กๆลองมองที่โจทย์แล้วบอกคุณครูให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ ว่าข้อนี้เนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเลขในหลักใดเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้เราจะต้องพิจารณาตัวเลขในหลักหน่วยใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าตัวเลขในหลักร้อยกับหลักสิบเนี่ยเท่ากันหมดเลย คราวนี้เด็กๆดูนะคะ เราจะเรียงลำดับแล้วนะ 9 7 แล้วก็เลขที่หายไป แล้วก็ 2 ค่ะ เด็กๆคิดว่าเราควรจะนำตัวเลขใดมาเติมระหว่างเลข 6 กับเลข 0 คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราจะต้องนำเลข 6 มาใส่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเลข 0 เนี่ยมันน้อยกว่า 2 อีกค่ะ แต่โจทย์ให้เรียงลำดับจากมากไปน้อย ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ว่า 549 547 546 และ 542 ค่ะ เด็กๆทำถูกไหมเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การเรียงลำดับจำนวนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบทดสอบหลังเรียนที่คุณครูส่งให้นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 20 ถึง 23 ค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มของตนเองในกลุ่มไลน์วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลยนะคะที่ตั้งใจเรียน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ